น้องลาบปลายายเสร็จแล้วจะไม่กินน้ำยายเด้อพี่น้องพร้อมผักจิ้มผักกับเด้อพี่น้องก็มีบะเขีย ซีหอมซีลาวผักกาดหินพี่น้องแล้วก็ต้นหอมกระเทียมพริกสด มาเด้อพี่น้องมาพี่น้องพร้อมกับยายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายเฮ็ดลาบปลาเด้อพี่น้องลาบปลาขาวเด้อ ยายขั่วปลาก่อนพี่น้องขั่วปลามันแห้งก่อนแล้วยายจังสินำไปลาบ พี่น้องยายขั่วปลาจนแห้งเลยเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ยายก็สินำไปลาบเดี๋ยวพักไว้มันเย็นก่อนเนาะพี่น้อง เนี่ยปลาขาวเด้อพี่น้อง ปลาเย็นแล้วบัดนี้ยายสิลาบเด้อพี่น้อง ใส่หอม ใส่ลงไปเลยพี่น้อง พริกป่น ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ม่วงซอย ม่วงซอยเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้าน้ำปลาผงชูรส มันยายก็สิบีบบักนาวใส่น้ำเด้อพี่น้อง อันนี้บักนาวเด้อพี่น้องเด้อ เขามักสมนะพี่น้อง และลาบปลาขาวปลานี่มันก้างหลายคันบ่ลาบก็บ่ กินบ่ได้พี่น้อง อันนี้มะโคเล่ ลาบปลากินกับผักหลายๆพี่น้อง หอมข้าวคั่วจ้ะ ตอนตำข้าวคั่วแจกยายบ่ยังยายจามหลายพี่น้องเอ้ย ตำข้าวคั่วก็ตำพริก น้องแซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว มากินน้ำยายพี่น้องเด้อแซ่บแล้ว จัดจานเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยแซ่บเวอร์น้องลาบปลายายเสร็จแล้วจะไม่กินน้ำยายเด้อพี่น้องพร้อมผักจิ้มผักกับเด้อพี่น้องก็มีบะเขีย ซีหอมซีลาวผักกาดหินพี่น้องแล้วก็ต้นหอมกระเทียมพริกสด มาเด้อพี่น้องมากินน้ำยายเด้อแซ่บๆเลย กระสั้นกระซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะคลิปสิมาจังพรกับยายใหม่สวัสดีค่ะ